สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราพามาชมรถกระบะหล่อๆนะคะท่านใดกำลังตามหาไปใช้งานกันอยู่นะคะได้ไปไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน Isuzu D-MAX ค่ะรถกระบะมือ2ปี 08 คันนี้เป็นตัวสูงแท้เลยนะคะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ D-MAX ตัวสูงนะคะสวยๆราคา 188,000 บาทนะคะ รถพร้อมใช้งานเลยค่ะเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยนะคะทุกท่านซื้อไปใช้กันแบบคุ้มค่าคุ้มราคานะคะสภาพพร้อมใช้ค่ะคัสซีสวยไม่มีผุนะคะเครื่องดีพร้อมใช้งานวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้ค่ะทุกท่านเกียร์เข้าชิดเข้านิ่มไม่หลุดไม่เด้งนะคะรถสวยเลยค่ะทรงสวยด้วยนะคะคันนี้สีสันก็ดูดีดอกยางก็ยังหนาล้อแม็กก็สวยครบชุดนะคะ ภายในค่ะเบาะหนังทั้งคันนะคะกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าใช้งานได้ครบปกตินะคะแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแอร์เย็นค่ะเพจอยู่ครบนะคะ ช่วงล่างดีคัสซีสวยสภาพพร้อมใช้ขนาดนี้นะคะ 188,000 บาทท่านใดสนใจนะคะเข้ารับชมตัวจริงได้ที่คลอง9ธัญบุรีนะคะอยู่เส้นรังสิตนครนายกค่ะเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะถูกใจยังไงนัดหมายเข้าชมตัวจริงไปทดลองขับตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารด้วยตนเองก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของท่านนะคะแอดมินขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ